ถ้าเราชื่นชมยินดีในระหว่างทางของชีวิตดีไหมครับสดุดีบทที่สี่ข้อเจ็ดบอกว่าพระองค์ได้ประทานความยินดีแก่จิตใจของข้าพระองค์มากกว่าเมื่อได้ข้าวและเหล้าองุ่นมากมายบ่อยครั้งที่เรารู้สึกมีความสุขกับชีวิตเวลาที่เราทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จเวลาที่ลูกเติบโตขึ้นแล้วเวลาที่คู่ครองของเราเปลี่ยนแปลงเวลาที่เราได้รับการเลื่อนขั้นหรือความยินดีของเรามักจะอยู่ในอนาคต เวลาที่เข้าสู่เส้นชัยอีกอันหนึ่งดังนั้นเรามักจะรีบเร่งไปยังสิ่งต่อไปที่อยู่ข้างหน้าปัญหาก็คือว่ามันมักจะมีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจอยู่เสมอศัตรูชอบที่จะหลอกลวงเราให้มีชีวิตที่ต้องทนทุกข์และไม่มีความสุขในชีวิตเรามีลูกแต่เราไม่มีความสุขกับพวกเขาเราแต่งงานแต่ไม่มีความสุขเพราะความบกพร่องของคู่ครองเรามีบ้านมีงานและโอกาสแต่ก็มักจะมีหลายเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีความสุขเราตัดสินใจชื่นชมยินดีในความแสนดีและความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราดีกว่าไหมครับให้เรามีความชื่นชมยินดีของพระเจ้าอยู่เสมอดีไหมครับกุญแจสำคัญคือการค้นพบความชื่นชมยินดีในระหว่างเส้นทางของชีวิตคุณยังไม่ได้ถึงเส้นชัยนั้นคุณกำลังรอคอยบางสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นในชีวิตกำลังเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้านั้นแต่ในเวลาเดียวกันคุณควรจะชื่นชมยินดีในที่ที่คุณอยู่ในขณะที่คุณกำลังอยู่ในระหว่างทางที่คุณกำลังไปนั้นคุณสามารถทำเช่นนั้นได้เพราะพระวจนะได้กล่าวไว้ว่าความชื่นชมยินดีของพระเจ้าที่ใส่ไว้ในหัวใจของคุณนั้นมันเป็นกำลังให้กับคุณให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตและคุณจะสามารถมีความชื่นชมยินดีอยู่เสมอให้เราอธิษฐานร่วมกันดีไหมครับขอพระเจ้าประทานความชื่นชมยินดีในเส้นทางที่เราไปข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์มีเป้าหมายสำหรับชีวิตของพวกเราเช่นเดียวกับที่มีเส้นทางสู่ความยินดีในขณะที่เรากำลังดำเนินไปนั้นขอบคุณที่พระองค์เป็นความชื่นชมยินดีของเราและในการทรงสถิตของพระองค์นั้นเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเราประกาศว่าเราจะเดินไปกับพระองค์และจะชื่นชมยินดีกับผู้คนรอบข้างพระพรที่พระองค์ประทานให้แก่เราในนามพระเยซูคริสต์เอเมน